สวัสดีครับ พ่อตั้งจากช่อง Tungjaisorn นะครับ หรือว่าจะติดตามพ่อตั้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตั้งใจที ดอท คอม ก็ได้นะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง บัญญัติไตรยางศ์ซึ่งเป็นเรื่องแรกของคณิตศาสตร์ ป ห้า เทอม สอง กันนะครับนะ เรามาดูซิว่าบัญญัติไตรยางศ์เป็นยังไง ยากไหมหรือว่ามีความซับซ้อนยังไง ลองดูนะครับ อันแรกครับ เรามารู้จักความหมายก่อนนะ ไม่ใช่เรียนภาษาไทยนะเนี่ย บัญญัติไตรยางศ์คืออะไรครับ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ย องค์ประกอบของคำ เขาประกอบด้วยคำ แต่นะอยู่ไหนเนี่ย ปากกาหาไม่เจอ ประกอบด้วยคำ สามคำแล้วกัน บัญญัติ ไตร แล้วก็ยางนะครับ เป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ บัญญัติแปลว่าหลักเกณฑ์หรือว่าข้อบังคับ ไตรแปลว่าสาม ไตรรงค์ธงสามสีถูกไหมครับนะ ยางแปลว่าส่วนนะครับนะ ยางเป็นไม่ใช่ยางแบบยางหนังกระติกนะ เพราะนี่มัน มันเป็นสอฤาษีกลัน โอ้ขอโทษทีสอสลากลันนะครับนะ ยางแปลว่าส่วนนะครับ รวมกันบัญญัติไตรยางศ์ก็หมายถึงหลักเกณฑ์สามส่วนครับ หลักเกณฑ์สามส่วน ภาษาอังกฤษเรียก ruleofthree นะครับนะ จริงๆก็คือ อันเนี้ยมันหมายถึงว่าเรารู้อยู่สามส่วน คำว่าหลักเกณฑ์สามส่วน เรารู้อยู่สามส่วน เราจะหาส่วนที่สี่ เนี่ยเรารู้นะครับ เรารู้ว่า มีส้มแปดผล เรารู้จำนวนส้มแปด จำนวนส้มที่แปดผล ราคาสี่สิบบาท แล้วก็เราสิ่งที่เรารู้อีกก็คือ ไอ้ส้มยี่สิบผลน่ะ สิ่งที่เราจะหาคือราคากี่บาท ราคาของส้มยี่สิบผลนะครับ เรารู้สามอย่างจะหาอย่างที่สี่นะครับ นี่ บัญญัติไตรยางศ์ ลองมาดูครับว่าเป็นยังไง ย้อนไปนิดนึงนะครับนะ นี่คือโจทย์ โจทย์ที่เรา โจทย์การหารการคูณง่ายเลยนะครับนะ อันนี้พ่อตั้งย้อนให้นะครับนะ อันนี้เราทำได้แล้ว ส้มแปดผลราคาสี่สิบบาท ส้มราคาผลละเท่าไหร่ ทำไงครับ ง่ายเลยเนอะ เอาสี่สิบตั้งหารด้วยแปด จบนะ สี่สิบหารด้วยแปดได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบ หารด้วยแปด เท่ากับห้านะ ก็ส้มราคาผลละห้าบาท นะครับ ข้อสองเขาถามว่าถ้าส้มราคาผลละห้าบาทเนี่ย ส้มยี่สิบผลราคากี่บาท นะ ส้มราคาผลละห้าบาท ยี่สิบผลกี่บาท ก็เอาห้าไปคูณ ยี่สิบ ตอบ นะ สอง ห้าสิบ ห้าคูณยี่สิบก็ได้หนึ่งร้อย แค่นี้เองนะ ซึ่งตรงนี้เป็นการโจทย์การคูณการหารธรรมดา เรียนกันอยู่แล้วทำได้ครับ พอเป็นบัญญัติไตรยางศ์เขาแอบ ดูครับ โจทย์บัญญัติไตรยางศ์เป็นไง ส้มแปดผลสี่สิบบาทแล้วส้มยี่สิบผลราคาเท่าไหร่สิ่งที่เขาทำคือเขาตัดตรงกลางตรงนี้หายไปเลยไอ้ส้มราคาผลละเท่าไหร่ ส้มราคาผลละห้าบาทเนี่ยเขาตัดไป เขาไปเหลือแค่ส้มแปดผลสี่สิบบาทแล้วส้มยี่สิบผลราคาเท่าไหร่ เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องหาเองหาให้เจอเราต้องรู้เองว่าเราต้องหาก่อนว่า ไอ้ที่เขาหาจะหายี่สิบผลเนี่ย ที่เขาจะหายี่สิบผลเนี่ยหนึ่งผลมันเท่าไหร่มีแค่นี้เองบัญญัติไตรยางศ์หนึ่งผลเท่าไหร่เพราะฉะนั้น จากอะไรส้มแปดผลสี่สิบบาทส้มหนึ่งผลเท่าไหร่ต้องรู้เองนะ ก็เอา สี่สิบ หารด้วยแปด ได้เท่าไหร่จริงๆแล้วเราไม่ต้องหาคำตอบนะครับเราหารค้างไว้ก่อนแล้วส้มตรงเนี้ยมันคือหนึ่งผลถูกไหมนี่คือหนึ่งผล หนึ่งผล ผอพึ่งรอลิงหนึ่งผลเราจะหายี่สิบผลคูณยี่สิบจบแล้วนะครับนะที่เป็นเรื่องเศษส่วนก็อาจต้องตัดทอนเล็กน้อยนะครับนะเศษส่วนก็ขอสักนิดนึงเป็นเศษ เศษส่วนคูณกันนะอันนี้ของป ห้า ทำได้แล้วสี่สิบคูณแปดคูณยี่สิบ สี่สิบส่วนแปดคูณยี่สิบก็ต้องเป็นคูณยี่สิบส่วนหนึ่งเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดได้ตัดถูกไหมครับนะสี่สิบเอา สี่สิบ เอาปากกาขึ้นมาสี่สิบคูณยี่สิบหารด้วยแปดตัดยังไงเอาแปดตัดแปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่สิบ ยี่สิบคูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยเท่านี้เองนะครับนะหน้าที่ของเราคือต้องรู้ว่าไอ้ที่โจทย์เขาถามเนี่ย แล้วส้มยี่สิบผลจะถามอะไรก็ตามนะ มัน แปลงเป็นหนึ่งก่อนไอ้หนึ่งชิ้นน่ะหนึ่งผลน่ะเท่าไหร่จบแล้ว แค่นี้เองครับ จริงๆคลิปนี้ก็จบแล้ว <laughs> อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพ่อตั้งเพิ่มให้อีกข้อหนึ่งนะครับ ลูกอมสิบเม็ดราคาสิบแปดบาทลูกอมยี่สิบห้าเม็ดราคากี่บาทคิดก่อนไหม คิดก่อนไหม นะง่ายๆง่ายๆ โจทย์ถามอะไรยี่สิบห้าเม็ดราคากี่บาท ก็ต้องว่าในใจเราต้องมองแล้วแล้วหนึ่งเม็ดราคาเท่าไหร่หนึ่งเม็ดราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ หนึ่งเม็ดเท่าไหร่ เท่าไหร่ไหร่เท่าไหร่นะครับสิบเม็ดสิบแปดบาทหนึ่งเม็ด ก็สิบเม็ดสิบแปดบาทเอาสิบแปดบาทหารด้วยสิบ กลายเป็นหนึ่งเม็ดนะครับนะบางทีจะเขียนช้าๆนะครับนะอ่าสิบแปดบาทหารด้วยสิบกลายเป็นหนึ่งเม็ดยี่สิบห้าเม็ดนี่คือหนึ่งเม็ด ยี่สิบห้า เม็ดก็ต้องคูณยี่สิบห้า จบจบแล้วจบแล้วแค่นี้เองนะครับนะเศษส่วนนะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นะยี่สิบห้าคือยี่สิบห้าส่วนหนึ่งถูกไหมครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้จะเขียนก็ได้นะครับตัดได้ตัดใช้อะไรดีใช้สองก่อนก็ได้สอง ห้า สิบ สอง เก้า สิบแปดเจอเลขคู่ใช้สองก็เลยห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้าเหลือเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าส่วนหมดไปตอบเท่านี้เลยนะครับนะ ถ้าบังเอิญ อันนี้คือพ่อตั้งทำเร็วๆถ้าบังเอิญเราต้องทำเป็นวิธีทำ ขออนุญาตลบก่อน เป็นวิธีทำ เราก็ต้อง อารัมภบท ตั้งแต่สิ่งที่โจทย์บอกมานิดหนึ่งนะแต่ในใจเราเหมือนเดิมหนึ่งไม่เท่าไหร่อ้าวก็ต้องสมมุติเป็น ลูกอม บางคนต้องบอกว่าเอ่อราคาก่อนด้วยนะแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่โรงเรียนนะครับนะเงินราคาสิบแปดบาทหรือเงินสิบแปดบาท ซื้อลูกอมได้สิบเม็ดถูกไหม เอ๊ะหรือมันต้องลูกอมสิบเม็ดขึ้นก่อน อ่ะขอโทษที อึ๊บอึ๊บอึ๊บมีเสียงลบด้วย อ่ะ ลูกอมสิบเม็ดสิบแปดบาทเอาเต็มตม <laughs> เอาเอาเต็มตมตมตมเอา ตามโจทย์เลยดีกว่าลูกอมสิบเม็ด ราคาสิบแปดบาทก็เหมือนเขียนโจทย์นะครับ ลูกอมหนึ่งเม็ดราคา เห็นไหม เอ่อพ่อตั้งบอกทุกครั้งนะครับพ่อตั้งเป็นคนลายมือไม่สวยนะเพราะฉะนั้น อย่าเอาเลียนแบบนะครับนะ ราคา ก็เอาสิบแปดหารด้วยสิบถูกไหมครับนะบาท จำไว้เด็กๆจำไว้ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบนะครับนะเราค้างไว้ก่อนเพราะว่าโจทย์มันอาจจะมีตัวเลขให้ตัดกันได้แต่ถ้าตัดไม่ได้ก็หารไปข้อนี้ก็เป็น หนึ่งจุดแปด นะทศนิยมเรียนแล้วอ่ะ ต่อไปลูกอมยี่สิบห้าเม็ด ยี่สิบห้าเม็ด ก็ต้อง เอาเมื่อกี้เอาหนึ่งเม็ดเนี่ยไปคูณยี่สิบห้า เหมือนเดิมครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดได้ตัด นะครับนะ อ่ะเมื่อกี้ใช้สองตัดก่อนตรงนี้พอตั้งใช้ห้าตัดก่อนบ้างห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สอง สิบ สอง เก้า สิบแปดข้างบนเหลือเก้ากับห้าคูณกันสี่สิบห้าตอบสี่สิบห้าบาทเท่านี้เองบัญญัติไตรยางศ์ นะครับบัญญัติไตรยางศ์ กฎสามส่วนถูกไหมครับนะบัญญัตินะครับกฎสามส่วนไปครับสรุปนิดหนึ่ง บัญญัติไตรยางศ์นะครับทำสิ่งที่โจทย์ถามให้เป็นหนึ่ง ซึ่งการทำให้เป็นหนึ่งเนี่ยเราก็ทำโดยการหารถูกไหมครับเอาสิ่งที่โจทย์ถามเมื่อกี้โจทย์ถามร่วมเอาร่วมไปหารเอาจำนวนไปหารนะครับ แล้วคูณให้เท่ากับสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามเท่าไหร่เราได้หนึ่งแล้วก็คูณเข้าไป ง่ายนิดเดียวหารแล้วคูณบัญญัติไตรยางศ์คือหารแล้วคูณเท่านั้นเองนะครับนะ โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ป ห้า สนุกสนุกแน่ๆนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Tungjaisorn ดอท คอม นะครับแล้วก็ YouTube ก็เป็นช่อง Tungjaisorn นะครับสวัสดีครับ